โคขุนคุณทอง แต่วันนี้ไม่กินโค กินหมูแทนค่ะ นี่ แล้วเวลาเรามากินเราชอบเมนูนี้มากเธอ เมนูนี้คือเห็ดเข็มทองค่ะ เนยฉ่ำๆชุ่มๆนะคะ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเขาคิดค่าเนยหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยค่ะ เราจะเอาเนยอย่างเงี้ย ใส่ลงไปให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอย่างนี้ ใส่กะเพราอย่างนี้นะคะ แล้วนี่ค่ะ pork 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 คือเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสีสวยมากมันน้อย ใส่ลงไปในเตาแบบนี้เลยค่ะ อุ้ยความสุขของ คนผอมอย่างแม่บอยนะคะ วันนี้มีความสุขมากเพราะอะไร เปิดทริปไปพม่าไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนจองเต็มแล้ว ยี่สิบ ที่ ตอนนี้ต้องขยายบัสจากมินิบัสเป็นบัสใหญ่ จะรับถึง สามสิบ เพราะฉะนั้นจะเปิดอีกประมาณ แปด ที่เท่านั้น เพราะตอนนี้มันเริ่มลดมา ยี่สิบสอง ทำทัวร์ดีไหมคะ นอกเหนือจากนินทาดารา พากินพาพากินแบบนี้แล้วพาเที่ยวด้วย อืม นะ แล้วเดี๋ยวมีอันนี้อีกหม้อหนึ่งค่ะ อันนี้เรียกว่าจิ้มจุ่มนะคะ จิ้มจุ่มร้านนี้เด็ด เขาไม่ค่อยโฆษณาหรอก อีตาทองอะไรเนี่ย ไม่ค่อยโฆษณาอะไรเท่าไหร่ อีร้านเนี้ย โฆษณาแต่เนื้อ แต่จริงๆแล้วเนี่ย จิ้มจุ่มก็ดีมาก ดีมากดีเวอร์ เราก็จะกินแบบว่าอันนี้แล้วซดน้ำนะคะ ใส่ผักลงไปก่อน นี่นี่นี่ ใส่ผัก ที่แม่บอยชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้เลยค่ะ โหระพา เวลากินโหระพาต้มแบบนี้เธอ แล้วซดน้ำแบบมันจะดีมาก ใส่ไข่ด้วยเหรอคะ เทลงไปเลยอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ไข่ค่ะ ผักใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซุปเขาอร่อยเธอ หลายคนอยากรู้ว่าพี่บอยกินที่ไหน ตอนนี้กินที่สาขานวลจันทร์นะคะ อย่างที่เคยบอกแล้วเวลามาที่นี่ให้ไปบอกพนักงาน ให้บอกเจ้าของร้าน ให้บอกทุกคนไปเลยว่า เป็นแฟนคลับแม่บอย แล้วมาถึงปุ๊บ เขาจะไม่หาโต๊ะให้ นะคะ เขาจะไม่ลดราคา เพราะเขาไม่รู้จักว่าอีบอยคือใครค่ะ เพราะฉะนั้น อย่าไปบอก นี่ แล้วรอเนื้อสัตว์นิดนึง เนื้อสัตว์กำลังมา เอาต้มผักไปก่อน อืม เนี่ย มา อุ้ยเธอหอมมาก หอมที่สุด นี่ เห็ดก็มาแล้วนะคะ เห็ดเข็มทองก็มาแล้ว พร้อมกินมาก อ่า นี่ เราจะมี เราก็วางไว้บนนี้บ้างอะไรบ้างเนาะ ปึ๊บ เนี่ย แล้วเราก็เอาชิ้นใหม่ใส่ คนไม่กินเนื้อ ชื่อโคขุนคุณทอง คนไม่กินเนื้อก็มากินหมูเขาได้หมูเขาก็ดี เข้าใจไหมคะว่าอีตาทองเนี่ย ไม่เคยโปรโมทอะไรเลยว่า ชื่อร้านโคขุนคุณทอง อีคนที่เขาไม่กินเนื้อวัว เขาก็จะเมินใส่ แม่บอยช่วยเป็นสัมพันธ์นะคะ ไม่คิดค่าโฆษณาให้นะคะ ตาทองจะบอกว่าเนี่ย ร้านนี้เขาชื่อโคขุนคุณทอง แต่มีหมูด้วย ปลาเขาก็อร่อย เออ ของเขาโอเคเลย เนี่ย คอหมูย่างก็ดีเธอ คอหมูย่างค่ะ เขาก็อร่อย เขาย่างสะอาด ย่างแบบ ไม่ไม่แบบดำอ่ะ ดีอ่ะ คำถามคือเคยโฆษณาไหม ไม่เคย มีแต่โคขุนคุณทองเท่านั้น แล้วคนก็ไม่รู้ว่าร้านเนี้ย คอหมูย่างอร่อย อันนี้กินพิสูจน์เลยนะคะ ไม่ได้ค่ารีวิวนะคะ อืม ดีมาก โจรส อืม อร่อย อืม นี่ อืม อีคนถ่ายมันกลืนน้ำลายกูเห็น นะ โอ้ย ดีมากเลยอะ อย่างนี้เขาเรียกว่า คุ้มอ้วน คือกินแบบนี้มันจะคุ้มอ้วนนะคะ เพราะมันอร่อย อืม เผ็ดดีมาก อืม ใส่เนยลงไปเธอ อะไรคะ ใครคะ มาทำไมคะ ไม่ได้เรียก เธอยังไม่ได้หมูแบบนี้ จิ้มจุ่มอ่ะ อ้าว แล้วหมูมาย่างเอา เอาอีก เอาอีกสองจานเลย อืม อร่อยมาก อาจจะต้องเลิกถ่ายนะคะ เพราะว่าคนถ่ายอะค่ะ มันกลืนน้ำลายสองรอบแล้วค่ะ ฉันแอบเห็น เธอดีมากเลยหมู นี่ เห็ดเข็มทอง โดนเนย กับ คอหมูนุ่มๆ อืม อืม ดีมาก โคขุนคุณทองเขามีหลายสาขานะเธอ มี มีกี่สาขา มีที่นี่นวลจันทร์
ที่นี่แล้วก็มีลาดกระบัง
อ่อนนุชลาดกระบัง
พระรามห้า
พระรามห้า
พุทธมณฑลสาย
พุทธมณฑลสายหนึ่ง ลบคลิปเลย มึงไม่ต้องขายละเขาเปิดหลายสาขาเขารวยละ ไม่ต้องโปรโมทอะไรมันละ
ที่โคขุนคุณทองสาขาความฮักด้วยค่ะ
นี่เลยนะ มีฟาร์มฮักที่สกลด้วยใช่ไหม เยอะมากมีหลายสาขา มึงลบคลิปทิ้งเลย มึงไม่ต้องโฆษณาให้ละ รวยจัดมีตั้งกี่สาขา เจ้าของเนี่ย คนพูดเนี่ย มีสาขาเดียวบ้านท่าน้ำนมน่ะ โต๊ะมีสิบโต๊ะมึงดูโต๊ะเขามีเป็นร้อยโต๊ะเลย ฮัลโหลเขามีเป็นร้อยโต๊ะค่ะ ของกูมีโต๊ะเดียวของกูมีสิบโต๊ะริมน้ำค่ะ แต่ต้องมาช่วยเขาโปรโมทเพื่ออีตาทองนี่รวยเนาะ โอ้ โอ้ย ไม่รวยเหรอตาทองไม่รวยเหรอ ไม่รวยแล้วเปิดทำไม
เปิดไม่อยากให้คนอื่น
หรอไปบอกตาทองด้วยให้บอกด้วยว่าหมูอร่อยมากตาทองบอกแต่ว่าโคขุนคุณทอง อืม อร่อยมากเลย ดีมากมีคนถ่ายมันอยากจะกินเต็มทนแล้วเนี่ยมันมือสั่นแล้วเนี่ย อืมดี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 บ๊ายบายเธอแวะมานะคะโคขุนคุณทองตอนนี้พี่บอยกินที่สาขานวลจันทร์อร่อยทุกสาขาแหละแล้วเคยไปกินสาขาอื่นไหมไม่เคยเคยกินแต่สาขานี้แต่คิดว่าอร่อยทุกสาขาแหละเพราะว่าตาทองคงไม่ทำให้ผิดหวังเพราะเขาใช้ชื่อว่าโคขุนคุณทองเพราะถ้าคุณทองทำผิดหวังคุณมาด่าถึงร้านเลย โอเคไหมคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะที่รักสวัสดีค่ะ
เตาได้